ก็สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับรายวิชาพระพุทธม สองนะครับวันนี้จะพูดถึงหลักธรรมที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของมรรคนะครับก่อนไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับอ่ะเราไปดูกันได้เลยนะครับ
เอาละครับวันนี้จะมาพูดถึงหลักธรรมจากอริยสัจสี่ในหมวดหมู่ของมรรคนะครับก็คือ ธรรมที่ควร เจริญนะครับหรือทางที่ควรปฏิบัติให้เราพ้นออกไปจาก ความทุกข์นะครับ ซึ่งในส่วนของม สองนี้เราก็จะเรียนอยู่หกหลักธรรมด้วยกันนะโอ้โหเยอะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่นะครับดรุณธรรมหก กุศลกรรมบถสิบ กุลจิรัฏฐิติกรรมสี่นะครับ บุพพนิมิตของมัชฌิมาปฏิปทาเจ็ดแล้วก็มงคลสามสิบแปดนะครับ โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ อ่ามรรคก็คือธรรมที่ควรเจริญนะครับก็คือธรรมที่เราควรที่จะปฏิบัตินะครับเนี่ย โดยเราจะมาเริ่มจากสติปัฏฐานสี่นะครับสติปัฏฐานสี่คืออะไรเราไปดูกันเลยนะครับนี่ครับเยอะแยะมากมายนะครับสติปัฏฐานสี่ก็คือมีความหมายว่าเป็นข้อปฏิบัติ ที่ทำให้เราเนี่ยตั้งสติได้นะครับหรือเป็นการตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งต่างๆให้เรารู้เท่าทันนะครับโดย มันจะพิจารณาให้เรารู้เท่าทันในเรื่องของความจริงนะครับซึ่งมีอยู่สี่ประการด้วยกันได้แก่
กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
เราจะไปดูแต่ละตัวนะครับว่ามันมีความหมายว่ายังไงนะครับ อย่างแรกนะครับกายานุปัสสนา สติปัฏฐานนะครับ ดูที่คำแรกเลยครับกายาก็เป็นหมายความว่าร่างกายนะครับก็คือ เป็นการตั้งสติสำหรับร่างกายในอิริยาบถต่างๆของร่างกายเรานะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้รู้เท่าทันความจริงนะครับว่ากายเราเนี่ยมันไม่มีตัวตนนะครับแท้จริงแล้วเราไม่มีตัวตนเดี๋ยวเราก็ตายไปตามกาลเวลาแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของกายนะครับ สองนะครับ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับอันนี้ก็หมายถึงว่าการตั้งสติพิจารณาในเรื่องของเวทนาหรือความสุขความทุกข์นะครับ อ่าพิจารณาความสุขความทุกข์ตั้งสติหรือความการวางเฉยนะครับก็คือรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้นะครับ นะครับในขณะที่เรากำลังปวดเมื่อยอยู่เป็นความทุกข์นะครับก็ต้องมีการตั้งสติให้ รู้แล้วก็พิจารณาถึงความทุกข์นั้นๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อันที่สามนะครับจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับ
หมายถึงว่าการตั้งสติพิจารณาในเรื่องของจิตนะครับรู้เท่าทันสภาพของจิตนะครับไม่ให้เกิดจิตที่ฟุ้งซ่านหรือเกิดความหดหู่ชีวิตเกิดความเกียจคร้านอะไรแบบนี้นะครับก็คือตั้งจิตให้มุ่งมั่นนั่นเองนะครับ ต่อไปครับธรรมานุปัสสนา สติปัฏฐานนะครับก็จะหมายถึงว่าการตั้งสติกำหนดพิจารณาในเรื่องของ สิ่งที่เป็นกุศลนะครับก็คือในเรื่องของความดีและสิ่งที่เป็นอกุศลก็คือในเรื่องของความชั่วนะครับก็คือให้เราพิจารณานะครับในเรื่องเหล่านี้เนาะแล้วก็เป็นการที่เราเนี่ยได้พิจารณารู้นะครับว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นธรรมที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็ดับไปนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่มันมีตัวตนที่แท้จริงนะครับ อ่าต่อไปนะครับเรื่องที่สองที่จะไปพูดถึงก็คือ ก็คือกุลจิรัฏฐิติกรรมสี่นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับความหมายของมันคืออะไรครับก็คือข้อปฏิบัติสำหรับการรักษาวงตระกูลให้ดำรงอยู่ได้นานนะครับมีอยู่สี่ประการก็คือการรักษาให้ อ่าไม่ว่าจะเป็นวงตระกูลหรือทรัพย์สมบัติต่างๆของเราอยู่ได้นานนะครับหนึ่งนะครับคือการแสวงหา วัตถุที่หายไปนะครับ ก็คือการที่เรานั้นนะครับหาสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวมาใช้ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยหรือยารักษาโรคต่างๆนะครับสองการซ่อมบูรณะสิ่งต่างๆที่ชำรุดนะครับเช่นบ้านพังอะไรแบบนี้นะครับบ้านชำรุดก็ต้องรู้จักมีการซ่อมแซมนะครับหลังคาลงหลังคารั่วนะครับผนังร้าวอะไรแบบนี้ก็ต้องซ่อมแซมบ้านนะครับบ้านจะได้อยู่นานๆนะครับ สามนะครับรู้จักประมาณในการใช้จ่ายก็คือใช้จ่ายอย่างมีเหตุมีผลนะครับ แล้วก็รู้จักเลือกนะครับสิ่งที่คุ้มค่า ที่สุดสำหรับ ตัวเรานะครับสี่ก็คือการตั้งตนให้มีศีลเป็นพ่อบ้านแม่เรือนนะครับ ก็คือเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะครับขยันหมั่นเพียรทำงานทำงานที่สุจริตนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ลูกหลานอะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปนะครับ ดรุณธรรมหกนะเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับหลักธรรมอันต่อไปดรุณธรรมหกก็จะเป็น หลักธรรมที่มีความหมายว่าเป็นธรรมที่เป็นหนทางแห่งความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้ามีหกประการด้วยกัน ได้แก่หนึ่งนะครับ รักษาสุขภาพดี ไม่ให้มีโรคภัยทั้งทางจิตและก็ทางกายนะครับหรือว่าอโรคยะนะครับก็จะคือเหมือนกับการรักษาสุขภาพให้เป็นอย่างดีนะครับ สองนะครับมี ระเบียบวินัยนะครับ ก็คือในเรื่องของศีลนั่นเองนะครับมีระเบียบในชีวิตนะครับ รู้จักให้อภัยผู้อื่นนะครับแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนแก่สังคมนะครับสร้างคุณประโยชน์แก่สังคมสามนะครับ ได้คนดีเป็นแบบอย่างนะครับ หรือพุทธานุมัตินะครับ ก็คือเราเนี่ยไปดูคนดีที่เป็นคนที่มีปัญญามีคุณธรรมต่างๆนะครับเราดูว่าเป็นตัวอย่างนะครับสี่นะครับตั้งใจเรียนรู้ให้จริงหรือสุตะนะครับอันนี้ก็คือตั้งใจในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะครับพยายามทำตัวให้เป็นคนที่ทันสมัยก้าวทันโลกอยู่ตลอดเวลาเนาะ ต่อไปนะครับ ข้อห้า ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงามนะครับก็คือธรรมานุมัตินะครับก็คือเราดูว่าสิ่งที่มันถูกต้องนะครับ ดีงามมันเป็นอะไรบ้างนะครับให้เราปฏิบัติตามหลักกุศลกรรมสิบนะครับซึ่งซึ่งเราจะเรียนในอันแล้วก็สุดท้ายนะครับคือมีความขยันหมั่นเพียรคือวิริยะนะครับเรื่องต่อไปนะครับที่เราจะไปดูกันเลยก็คือเรื่องนี้ครับบุพพนิมิตของ มัชฌิมาปฏิปทาเจ็ดนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่เจ็ดข้อด้วยกันเนาะก็เรื่องนี้ก็จะมีความหมายว่าธรรมที่เกิดขึ้นปรากฏขึ้นก่อนมัชฌิมาปฏิปทานะครับซึ่งมีอยู่เจ็ดประการด้วยกันเนาะ เจ้ามัชฌิมาปฏิปทาก็หมายความว่าทางสายกลางนะครับซึ่งมันจะมีอยู่เจ็ดข้อแต่ว่าในระดับชั้นม.สอง เราจะเรียนแค่สองอันนะครับก็คือหนึ่ง การมีกัลยาณมิตรอีกอันหนึ่งก็คือการรู้จักใช้ความคิดที่ถูกวิธีคือโยนิโสมนสิการนะครับการมีกัลยาณมิตรก็คืออะไรครับมีเพื่อนที่ดีนั่นเองนะครับมีกัลยาณมิตรคือมีเพื่อนที่ดีนะครับอีกอีกอันหนึ่งที่จะพูดถึงนะครับก็คือการรู้จักคิด ใช้ความคิดอย่างถูกวิธีก็คือโยนิโสมนสิการก็คือการคิดอย่างเป็นระบบนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะให้มันถี่ถ้วนนั่นเองนะครับ เอาละครับหลักธรรมต่อไปนะครับกุศลกรรมบถสิบนะครับอันนี้ก็ จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับไปดูกันเลยก็อกุศลกรรมบถสิบก็มีความหมายนะครับว่าเป็นการทำความดีนะครับที่นำไปสู่ความสุขที่มีอยู่สิบประการด้วยกันนะครับสามารถแบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มนะเรามาดูกันว่าแต่ละกลุ่มคืออะไรนะครับกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มของกายกรรมก็คือการกระทำทางกายก็จะหนึ่งเลยมีการ ไม่ฆ่าสัตว์นะครับสองไม่ลักทรัพย์นะครับสามก็คือไม่ประพฤติผิดในกามนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นด้านของวจีกรรมหรือด้านของคำพูดนะครับก็จะมีสี่ข้อด้วยกันนะครับก็คือประกอบไปด้วยหนึ่งการเว้นจากการพูดโกหกหลอกลวงนะครับ แล้วก็เว้นจากการพูดหยาบคายด่าแช่งกันนะครับแล้วก็มีการงดเว้นจากการพูดส่อเสียดหรือพูดให้คนอื่นเนี่ยแตกความสามัคคีกัน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือการพูดเพ้อเจ้อนะครับพูดเรื่องที่ไม่ถูกแก่เวลาไร้สาระอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับสุดท้ายครับด้านมโนกรรมหรือด้านกระทำทางใจหรือทางความคิดนะครับก็คือการไม่โลภนะครับไม่โลภไม่อยากได้ของผู้อื่นเนาะแล้วก็ ในเรื่องของความไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่นแล้วก็สุดท้ายก็คือไม่ไม่เห็นผิดไปจากทำนองคลองธรรมนะครับก็คือในเรื่องของการที่ว่าเรา ไม่เห็นผิดไปจากสิ่งที่สังคมมองนะครับหรือสิ่งที่มันมันถูกต้องตามจารีตประเพณีอะไรแบบนี้นะครับ ไปครับสุดท้ายเรื่องของมงคลสามสิบแปดนะครับมงคลสามสิบแปดก็จะมีความหมายดังนี้นะครับคำว่ามงคลก็คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเนี่ย โชคดีนะครับตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือเป็นข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความสุขและความเจริญนะครับ ความเจริญนั้นก็จะนำมาสู่ผู้ปฏิบัติเองนั่นแหละนะครับมีอยู่สามสิบแปดประการแต่ที่เราจะยกมาเนี่ยก็จะมี สามอย่างด้วยกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยหนึ่ง การประพฤติธรรมนะครับก็คือการทำความดีนั่นเองนะครับสองนะครับในเรื่องของการงดเว้นจากความชั่วนะครับและสามนะครับก็คือการ งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาหรือดื่มสุรานั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ